สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาแจ้งข่าวว่าใครบ้างที่ต้องทบทวนสิทธิ์เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแจ้งข่าวว่าใครกลุ่มไหนบ้างที่ต้องยื่นทบทวนสิทธิ์ เพื่อที่จะรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ตารางการโอนเงินของทางประกันสังคมได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเหลือเฉพาะกลุ่มตกหล่นที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาแต่ขึ้นว่าได้รับสิทธิ์แล้วก็จะได้รับเงินทุกวันพฤหัส แต่สำหรับกลุ่มคนที่มีสิทธิ์ทบทวนสิทธิ์เพื่อที่จะได้รับเงินเยียวยาในกลุ่มนี้หมายความว่าตอนนี้ยังขึ้นเป็นสีแดงคือขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์อยู่นะคะ แต่เนื่องจากคนที่สามารถจะทบทวนสิทธิ์ได้นั้น เงื่อนไขก็คือจะต้องอยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้มที่ได้รับการประกาศออกมาจากทางรัฐบาล และถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม 10 จังหวัดแรกตรงนี้ จะต้องสมัครและจ่ายเงินภายใน 10 สิงหาคม แต่สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่ม 3 บวก 16 จังหวัด ตรงนี้จะต้องสมัครและจ่ายเงินภายใน 24 สิงหาคม โดยจะต้องทำการสมัครและจ่ายเงินในพื้นที่ 29 จังหวัดด้วยนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ ซึ่งตรงนี้นะคะก็มีหลายๆคนที่ตอนนี้ เมื่อทำถูกต้องทุกอย่างแต่เข้าไปเช็คสถานะ ก็ยังขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์อยู่ยังเป็นสีแดงอยู่ตรงนี้ไม่ต้องรอแล้วนะคะ ตอนนี้สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลย ถ้าเกิดว่าเราทำตามเงื่อนไขทุกอย่างแล้ว แต่เมื่อเข้าไปเช็คสถานะยังขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ รวมถึงกลุ่มตู้บุญเติมด้วยนะคะ ที่บอกว่าทางประกันสังคมจะคืนสิทธิ์ให้ ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจ่ายผ่านตู้บุญเติมแต่เราขึ้นสีแดง ก็สามารถไปยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลย หรือไม่ว่าจะเป็นจ่ายเซเว่น บิ๊กซี โลตัส ธกส ช้อปปี้เพลย์ ตอนนี้ใครที่สมัครอยู่ในเงื่อนไขนะคะ อยู่ใน 29 จังหวัดแล้วยังไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้นะคะ สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยค่ะ ซึ่งการยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็อย่างที่น้อยแจ้งไปในหลายๆคลิปแล้วนะคะ ก็คือให้เราดาวน์โหลดแบบฟอร์มออกมาจากเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรา กรอกข้อมูลกรอกรายละเอียดของเราเสร็จแล้วแนบหลักฐาน สำเนาบัตรประชาชน สำเนาใบเสร็จรับเงิน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ หรือว่าเอกสารต่างๆที่จะยืนยันว่าเราสมัครและจ่ายในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้มจริงๆตรงนี้ เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องพร้อมทั้งเขียนเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ เผื่อทางประกันสังคมเขาต้องการเอกสารอะไรเพิ่มเติมเขาจะได้โทรติดต่อมาได้นะคะ จะไปยื่นเองที่สำนักงานประกันสังคมก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกไป สามารถส่งทางไปรษณีย์โดยส่งเป็นแบบไปรษณีย์ลงทะเบียนไปที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัด สำนักงานประกันสังคมเขตก็ได้นะคะ ตรงนี้เราสามารถส่งไปรษณีย์ไปได้เลย ก็จะสะดวกไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปติดโควิดติดอะไรหรือเปล่านะคะและหลังจากยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วนะคะ ประมาณ 15 วันก็ให้เราเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ โดยเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ตรงที่ขึ้นว่าให้ตรวจสอบสิทธิ์ให้เรากรอกเลขบัตรประชาชนไป เขาก็จะเปลี่ยนสิทธิ์ของเรา คือตอนนี้เนี่ยให้เราดูว่าตอนนี้ข้อมูลตรงณวันที่ที่เขาอัปเดตจะเป็น 22 กันยายนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราไปยื่นทบทวนสิทธิ์แล้ว อาจจะเข้าไปดูซ้ำทุกอาทิตย์ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าตรงที่เขาอัปเดตเปลี่ยนจากวันที่ 22 กันยายน ไปเป็นวันอื่นๆในเดือนตุลาคม ตรงนี้ก็คือเขาอัปเดตแล้ว ถ้าเกิดว่ามีชื่อเราเปลี่ยนเป็นสีเขียว ตรงนี้ก็แสดงว่าเราจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้รับสิทธิ์ก็ให้รอดูก่อนนะคะ เพราะว่าทางประกันสังคมเขาจะทำการอัปเดตข้อมูลไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้ตลอดที่เว็บไซต์ของประกันสังคม แต่ข้อมูลณตอนนี้เนี่ย จะเป็นข้อมูลจนถึงวันที่ 22 กันยายนนั่นก็คือของกลุ่มเก่านะคะ แล้วหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นในช่วงของการเยียวยากลุ่มตกหล่นที่ยังไม่ได้รับเงินแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ขึ้นว่าได้รับสิทธิ์แล้วตรงนี้ไม่จำเป็นต้องไปยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ เพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ขึ้นว่าได้รับสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทตรงนี้แน่นอน เพียงแต่ขอให้เราไปเช็คพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย เช็คชื่อสกุลของเรา คำนำหน้าตรงไหม ชื่อสกุลมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้นะคะ มีเพื่อนสมาชิกหลายๆคนแจ้งเข้ามาว่าเขาคิดว่าเขาผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้ว ลองโอนดูแล้วเงินก็เข้าบัญชีนะ แต่พอไปที่ธนาคารจริงๆ ทางธนาคารแจ้งว่ายังไม่ได้ทำการผูกพร้อมเพย์ก็ไม่รู้ทำไมเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกๆคนลองเช็คบัญชีของเราดูว่ายังเคลื่อนไหวอยู่หรือเปล่าใช้ได้อยู่หรือเปล่า ทางที่ดีลองติดต่อธนาคารก็ได้ ให้เขาเช็คให้ว่าบัญชีของเราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนสำเร็จแล้วหรือยังนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือรอรับเงินทุกวันพฤหัสบดี ซึ่งทางประกันสังคมจะทำการโอนเงินเยียวยาให้เรานะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะน้อยก็เลยมาแจ้งสำหรับกลุ่มคนที่ยังขึ้นเป็นสีแดงอยู่ ว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ไม่จำเป็นต้องรออัปเดตแล้วนะคะ ให้รีบไปทำการยื่นทบทวนสิทธิ์กันได้เลย ถ้าหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ